สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดส้มตำกุ้งสุกกินแซ่บๆ นะครับพี่น้องเนาะ ห่อกับผักหลายๆ ครับพี่น้องครับ เบิ่งส่วนประกอบต่างๆ พ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ เริ่มต้นด้วยตำพริกสดพริกแห้งครับพี่น้อง มักเผ็ดใส่เผ็ดนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปสองกีบนะพี่น้องเนาะ ตำกระเทียมกับพริกสดพริกแห้งให้ละเอียดนะครับพี่น้อง ระหว่างตำไปตำมาพริกมันก็กระเด็นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็หยิบในส่วนของเส้นบักหุ่งเฮาหรือเส้นมะละกอนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่ตำใส่กันนะครับพี่น้องเนาะ กันมันกระเด็นแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ตำไปตำมาก็เริ่มละเอียดแล้วนะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงนั่นก็ง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ ส้มตำเฮาก็สิมีมะนาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่ตามไปด้วยนะครับ ก็คือในส่วนของน้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับพี่น้อง ใส่ไปจักหนึ่งทัพพีซะก่อนเนาะ อย่าเพิ่งใส่หลายนะครับ ถ้ามันใส่หลาย ถ้ามันเค็มแล้วมันสิแก้ยากนะพี่น้องนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลานะครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำปลาลดโซเดียมแหน่จักหน่อยนะครับ โซเดียมมีประมาณแค่ 25% นะครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ตามไปด้วยนะครับ ผงนัวนัวหรือผงชูรสนั่นเองนะครับพี่น้อง ใส่ผงชูรสไปแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็หยอดน้ำตาลลงแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ บ่ใส่หลายครับพี่น้อง น้ำตาลนะครับเนาะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยทั้งเบิดแล้วนะครับ เราก็มาซุเละซุเละให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องเนาะ คนคุเละไปคุเละมาให้มันเข้ากันนะครับ เครื่องปรุงเฮาเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของเส้นบักหุ่งที่พ่อบ้านหุ่นหมีฝานไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปนะครับพี่น้องนะครับ ใส่ลงไปแล้วแล้ว เราก็ตำให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ โคเละให้มันเข้ากันนะครับ โคเละไปโคเละมา โคเละไปโคเละมา พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกครับ เส้นบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บนะครับเนาะ เอา โคเละเข้ากันดีแล้วเด้อครับพี่น้อง บัดนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของกุ้งนะครับ ที่เราลวกสุกไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปครับพี่น้องนะครับ ใส่กุ้งลงไปแล้ว ผู้ใดอยากตำเอาก็ได้นะครับ หรือผู้ใดอยากคนเอาก็ได้นะ แล้วแต่มักไผมันเนาะพี่น้อง สะดวกผู้ใดมันนะครับ ถ้าผู้ใดย้านกุ้งมันเละโพดก็คือตำ ก็คือคนเอานะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่สูตรของพ่อบ้านหมีตำเอาเนาะพี่น้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เราก็ผักมาใส่นะ ผักนั่นก็จะมีชีหอมกับผักชีใบเลื่อยแค่นั้นเองนะครับ ผู้ใดมีผัก หมากกระเฉดหรือผักหมากกระถินนะครับพี่น้องนะ จากเม็ดกระถินหรือเม็ดกระเฉดนั้นใส่นำไปได้ก็ได้นะครับ แล้วแต่มักไผมันเนาะพี่น้องนะครับ แต่สูตรของพ่อบ้านหมีใส่แต่ผักชีหอมกับผักชีใบเลื่อยก็พอแล้วนะครับพี่น้องนะครับ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตำแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าตำไปหลายๆ เดี๋ยวกุ้งมันมุ่นมันบ่แซ่บนะครับ บัดนี้เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งว่ารสชาติมันแซ่บขนาดใดจั่งใดเนาะพี่น้อง สิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่นะครับเนาะ แซ่บจี๊ดจ๊าดครับพี่น้อง แซ่บแล้วนะครับพี่น้องเนาะ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้วนะครับ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปเทใส่ผ้าถาดเนาะพี่น้องเนาะ ไปห่อผักกินแซ่บๆ ครับ ส้มตำกุ้งสุกสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ว้าว ตาแซ่บคักคักขนาดครับพี่น้อง ส้มตำกุ้งสุกนะครับเนาะ มากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้องครับ